ต้องขออภัยด้วยนะครับเราขึ้นมาก่อนก็ได้นะฮะ นะครับ สวัสดีพี่น้องชาวสุพรรณด้วยครับผมสวัสดีนะฮะสวัสดีนะเกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับ
ถ้าอย่างนั้น
สวัสดีครับ
สัมภาษณ์ สะโอ้โหน้อง
โอ้คิดถึงมาก
นี่
หายไปนานนะฮะกับงานอิซูซุนะครับคิดถึงพี่มากเลย
กลับบ้านกลับช่องเหนือบ้างมั้ยเนี่ย
กลับบ้านพี่นะคือที่บ้านคิดถึงเหมือนกันชาวเชียงใหม่คิดถึง
เหรอ แต่
มาเที่ยวสุพรรณแล้ววันนี้
แต่แต่วันนี้มากลับบ้านอิซูซุนะ
กลับบ้านอิซูซุครับคือห่างหายไปนานนะครับสำหรับงานอิซูซุนะครับผม
แล้วเราเจอกันครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นสุราษฎร์ประมาณนี้ทางใต้ๆอ่ะ
ทางใต้แหละฮะเรานั่งเครื่องไปด้วยกันนะพี่นะแล้วตอนนั้นเราก็อยู่ด้วยกันจนถึงดึกเลย
เออ นะ อ๋อแต่วันนี้วันนี้ไม่ต้องดึกอยู่แต่หัววันเลย
นะครับ ฮะ อยู่กันก่อนผมอยู่ได้ผมอยู่ได้
หล่อไหม หล่อไหม แล้ว
อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยนะครับ <laughs> เราเขินน่ะ
เดี๋ยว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 เล่นคอนเสิร์ตเสร็จ
ครับ
พาอ้นไปกินกุ้งแม่น้ำเผาหน่อยสิใครว่างบ้าง
โอ้กุ้งแม่น้ำโอ้เดี๋ยวไปจริงนะอ่าเลี้ยงเราด้วยนะเราไม่ได้เอาเงินมา
เออ
<laughs> นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพร้อมให้สัญญาณนะฮะฝั่งข้างๆถามก่อนอ้นครับตอนนี้ ปีที่แล้วเป็นสิบเราเป็นพี่ถ้าตามถ้าเทียบรหัสตามเรียนนะนะ
ตามทะเบียนของเดอะสตาร์
เนี่ย อ่าเดี๋ยวพอเขามีสิบเอ็ดก็จะเป็นลุกละ
ไม่อยากได้ยินเลยเลขสิบเอ็ดอ่ะมันเราไม่เราไม่อยากได้ยิน
ฉันว่าแล้วเชียว
คือเราไม่อยากได้ยินตั้งแต่เลขสิบแล้วนะครับนะก็ก็มีอยู่เนี่ยฮะคุณ
อ่า ยังไงแล้วก็เป็น ก็เป็นเป็นพี่เหมือนเดิม
เอ่อมีมีพ่อลูกอ่อนคนหนึ่งนะฮะเพิ่งเพิ่งมาร้องเพลงของอิซูซุไป
อ่า อ่า
พี่ตั้มเดอะสตาร์เลยนะครับ
น่ะ
ตั้มตั้มสุโธนนะฮะคือเขาออกงานอิซูซุบ่อยนั่นเอง
อ๋อใช่ตั้มเขาก็มาอยู่เรื่อยๆแต่ล่าสุดพี่บอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างพี่อยากเจออ้น
ครับ นี
เอ่อเห็นไหม
สาธุอยากเจอผมบ่อยๆแล้วพี่นะ
นะ
ผมอยากเจอพี่ป้านาอาจะแย่อยู่แล้วนะฮะ
อ่า นี่วันนี้วันเด็กด้วย
ใช่ครับวันนี้วันเด็ก
คุณเอาเด็กมาด้วยหรือเปล่า
เด็กผมไม่มีฮะ
นะมีมีม
จะ
ี
เราเราจะมาหาเด็กแถวนี้กลับบ้านหรือว่ากลับกรุงเทพไปอยู่กับเราหรือเปล่า
พี่อ้นมีมีคนอยากคุยด้วย
สวัสดีครับ
<laughs>
อะไรนะฮะ